สวัสดียามกี่โมงแล้วเนี่ย ลูกวันนี้ออกมาอยู่ข้างล่างค่ะ เก้าโมงสิบสี่นาทีค่ะ ลูกก็เอาพัดลมมาไว้ให้เรียบร้อย สดชื่นค่ะ ลมมาเป็นพักๆ อุ๊ย อุ๊ย หนึ่งสองอึ๊บ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะคะ <laughs> ขอหมุนก่อน อุ๊ย อุ๊ย ตายแล้ว โดนอะไรเนี่ย อืม หมุนหาองศาก่อนค่ะ ต้องการถ่ายรูปกับกอไผ่ ไผ่ซางหม่น ลมมาพัดเสียงดังเพราะจังเลยค่ะ <laughs> กำลังออกแบบ <laughs> ออกแบบงานศพ <laughs> ถ้า ถ้าเราตายไปก็จะเอา เอาลงไว้ตรงโน้นนะคะ ทิศใต้นะคะ ตรงกอไผ่อะค่ะ <laughs> หน้ากอไผ่ <laughs> วันนั้นก็ทะเลาะกับลูก บอกหนูไปซื้อดอกมา มาประดับไว้ให้แม่ แม่จะได้นั่งดู ไม่ใช่ว่ามาประดับให้ตอนแม่ตายแล้วนะ แม่ไม่เห็น แม่อยากเห็นตอนนี้ <laughs> ทะเลาะกันเป็นเรื่องเป็นราว <laughs> แต่ตอนนี้เขามีทางเลือกนะคะ เอ่อ เทคโนโลยีใหม่กำลัง <coughs> จะมาในหลายสิบปีข้างหน้า เอ่อ เหมือนกับว่า เหมือนกับเรารักษาตัว เป็นทางเลือก เป็นทางเลือกที่ว่าเราจะอยู่ต่อหรือเราจะตาย <laughs> ถ้าจะอยู่ต่อก็ได้ เขา เขามี มีอะไรเป็นยาเป็นนวัตกรรมใหม่ ที่เราจะอยู่เป็นร้อยปีอะ เป็นร้อยร้อยปีอะ <laughs> จะได้อยู่กับต้นไม้ แต่เดี๋ยวนี้งานศพก็แพงนะ อยากคุยกับลูก ลูกก็ไม่อยากคุย บอกว่าเอาไว้สักคืนเดียวก็พอ จะได้ไม่ต้องเสียเงินเลี้ยงดู พี่น้องชาวบ้านก็คงไม่มีใครมาหรอกค่ะ งานเราอะ เพราะเราไม่ค่อยได้ไปไหน หลายปีแล้วไม่ได้ไปไหนเลย เมื่อก่อนก็ไปค่ะ ตอนนี้ตอนน้องสาวเสียไปก็ไม่ค่อยได้ไปไหน เมื่อก่อนก็ไปด้วยกัน กับญาติยุพิน น้องสาวเอื้องน้อย กับน้องเขย ก็ไปด้วยกัน ตั้งแต่น้องสาวเสียไปก็เลย ไม่ค่อยได้ไป อุ๊ย <laughs> เพลินจังเลยค่ะ อากาศเย็นสบายค่ะ อยู่กับต้นไม้ของเรา <laughs> เดี๋ยวขอหมุนอีกรอบนะคะ <laughs> หนึ่งสองอึ๊บ มันคนละเวลาค่ะ เราก็เลี้ยงลูก ลูกเราก็ชอบอยู่กลางคืนค่ะ กลางวันนี้เขาจะหลับค่ะ เขาจะตื่นบ่าย <laughs> เลี้ยงลูก <laughs> เลี้ยงลูกจนได้ดี ตอนลูกทำงานก็เดือนละ ได้หลายหมื่น ห้าหกหมื่น แต่เป็นกลางคืน ทั้งแม่ทั้งป้าให้ออกงาน <laughs> สงสารลูก ป้าก็สงสารหลาน เป็นง่วงเหงาหาวนอน ก็ตั้งแต่ออกงานมาก็ไม่ได้ไป ไม่ได้ทำงาน แล้วก็พอดีเอารถไปลง <laughs> ก็เลยหยุดยาวไปเลย ก็อยู่บ้านดูแลแม่ พี่ชายก็ไปทำงาน ที่คุ้ม คุ้มพญา เป็นเชฟ <laughs> เชฟอาหารฝรั่ง เชฟอาทิตย์ค่ะ คิดถึงกระท่อมแม่ไม้นะ เราชอบอยู่ข้างนอกค่ะ ได้อากาศ โน่นค่ะ เอ่อ ไผ่เราก็ติดกอหนึ่งห้า ห้ากอค่ะ ซื้อสามแถมสองนะคะ ได้ห้ากอ กอที่สวยๆงามๆไม่ออกค่ะ ออก ออก ออกหน่อที่ ที่เขาแถม <laughs> ออก ออกกอเดียวค่ะ พอปลูกว่าลูกก็คุ้ย ปลูกมะพร้าวสามต้น ติดต้นเดียว มะพร้าวกะทิ ช่วยกันขุดเอามาเตะเล่นนี่ ทองขาว ทองขาวสร้อยทอง เอา เอามะพร้าวออกมาเตะเล่นกัน <laughs> โอเคนะคะเพื่อน สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวก็อยู่ต่อแถวนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ